สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่าน มื้อนี้โสมพามาเดินชมบรรยากาศอยู่ริมทะเลเมืองโสมอยู่จ้า อยู่เมืองอาเวเร ประเทศนอร์เวย์จ้า บรรยากาศก็บ่ค่อยดีดอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตกนี่ อันนี้โรงจอดเรือค่ะ หลังแดงๆนี่คือโรงจอดเรือ โรงเก็บเรือ เวลาหน้าหิมะตกก็สิเอาเรือน้อยนี่ล่ะเข้าในโรงนี่ ของโสมนะ หลังโรงจอดเรือโสมเด้ เรือก็จอดอยู่นะ เรือน้อยนะ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามากดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้โสมเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่ยังบ่ลืมสาวสกลคนไกลบ้านคนนี้จ้า เอาบรรยากาศอยู่ริมทะเลมาฝากจ้า น้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นแล้วจ้า ถ้าอากาศดีเนี่ย คนจะมาเล่นน้ำอยู่ชายหาดนี่ล่ะ นี่ล่ะชายหาดเมืองอาเวเร ประเทศนอร์เวย์ เมืองที่โสมอยู่จ้า นี่ เอาบรรยากาศอยู่ริมทะเลมาฝาก แต่เสียดายมื้อนี้มันบ่มีแดด ฝนตกจ้า นี่ล่ะจ้า สิให้ชมบรรยากาศใกล้ๆจ้า หลังสีแดงๆนี่นะ โรงเก็บเรือจ้า นี่ล่ะชายหาดเมืองโสมอยู่จ้ะ เฮือนโสมอยู่นะ สิใกล้ทะเลนี่ล่ะจ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ดีเลย อากาศมื้อนี้ นี่ล่ะจ้า เอาวิวงามๆอยู่ทะเลมาฝากจ้ะ จักงามบ่งามดอกเนาะ มื้อนี้น้ำขึ้น น้ำใสๆ แต่ว่ามันหนาว ชายหาดนี่ล่ะจ้า ที่คนสิพากัน เวลามีแดดดีๆ เขาเจ้าก็สิมานั่งเต็มชายหาด เล่นน้ำกันอยู่นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า บรรยากาศอยู่ทะเล เมืองโสมอยู่จ้า เสียดายมื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศบ่ดี อากาศบ่ดี โสมขอขอบคุณหลายๆเด้อ พี่น้อง FC ทุกๆคนที่บ่ลืมจ้า ยังคอยถามข่าวถามคราว ยังรอชมคลิปเก็บเห็ดนำ เห็ดเมืองโสมมันบ่ออก 2 ปีแล้วเด้นี่ เห็ดเผิ้งนี่บ่ได้เก็บนี่ ปีนี้ก็บ่ได้เก็บปีนี้ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้า พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณหลายๆ ที่ยังบ่ลืมสาวสกลคนนี้จ้า เอาบรรยากาศอยู่ริมทะเลมาฝากจ้ะ มันก็บ่ไกลจากเฮือนโสมดอกจ้ะ ย่างลงมาประมาณ 5 นาที อันนี้น้ำขึ้นแล้วนี่ อยู่ชายหาดนี่เขาก็สิมีห้องน้ำให้เรียบร้อย แต่ก่อนบ่มีเด้ แต่ก่อนบ่มีจ้า บ่มีห้องน้ำ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดที่จอดรถใหม่ แล้วก็เอาห้องน้ำมาตั้งไว้ให้ นี่แหละจ้า ข้างบนน่ะจะเป็นที่จอดรถจ้ะ ทางขึ้นเมือเฮือนโสมนี่ก็สิขึ้นทางนี้แหละจ้ะ เฮือนอยู่เทิงเขาเนาะ ย่างขึ้นเขาจ้า อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บเรือ โรงเรือจ้ะ อันนี้นะ นี่โรงเรือโสมหลังนี้ โรงเรือของสามี หลังนี้จ้า นี่เรือก็จอดอยู่นี่ นี่แหละจ้า บรรยากาศอยู่ท่าเรือ น้ำขึ้นหลายๆ อันนี้เรือโสมก็ได้ จอดอยู่นะ นี่แหละจ้า เสียดายมื้อนี้มันอากาศบ่ดี มันบ่แดด มันบ่แดด บรรยากาศ เป็นใดจ้า เป็นใดจ้า ถืกใจอยู่บ่ <laughs> เอาบรรยากาศอยู่ทะเลมาฝากจ้า ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ที่ยังบ่ลืมสาวสกลละเบอคนนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เอาบรรยากาศอยู่ทะเลมาฝาก อากาศบ่ดี มันบ่มีแดด ขอบคุณหลายๆ จ้า <laughs> ท้องฟ้าสีครามสดใสเนาะ ถ้ามีแดดนี่งามกว่านี้เด้นี่ นี่แหละจ้า เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศทางย่างขึ้นเมือเด้อบัดนี้เด้อย่างขึ้นเขาเมือเด้บัดนี้จ้า แดดออกแล้ว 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 แดดออกแล้วเพื่อนๆ จ๋า พี่ๆ จ๋า พี่น้อง FC ที่น่ารัก แดดออกแล้วเด้อบัดนี้เห็นบ่ งามบ่ งามบ่ แดดแต่ก็ครึ้มอยู่เด้นะ แดดแต่ก็ครึ้มอยู่จ้า นี่ ว่าสิพาย่างขึ้นเมือแล้วเด้นี่ แดดออกแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นเมือเฮือนละจ้า จ้ะ ทะเล ทางนั้นก็ยังครึ้มอยู่นะ แดดบ่ทั่วฟ้า <laughs> แดดบ่ทั่วฟ้า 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 ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า เดี๋ยวโสมสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทะเลใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจที่ยังบ่ลืมโสมเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า พบพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วจ้า นี่แหละบรรยากาศอยู่ทะเลเมืองโสมอยู่จ้า บ้านโสมอยู่ หมู่บ้านโสมอยู่จ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน
FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านจ้า
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว พบพ้อ
ใหม่จ้า